ค่ะสวัสดีค่ะ FC ของอิ๋วชวนปลูกนะคะ พบกันในบรรยากาศสวนที่ร่มรื่น เช่นเคยนะคะ เป็นสวนข้างบ้านนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะอิ๋ว ทำการรื้อแปลงนะคะรื้อแปลงเก็บผักบุ้งไปขายตลาดนัดนะคะ ส่งไปให้ยายขายกำแล้วก็เอาออกขายตลาดนัด ในตอนบ่ายนี้นะคะ พอดีนึกขึ้นได้ว่าเอา FC ถามเข้ามาเยอะมากเลยในเรื่องของการปรุงดินนะคะ ปรุงดินลงในแปลงนะคะ ทำยังไงถึงจะปลูกผักได้งาม มีข้อ เทคนิคอะไร พิเศษหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะมาไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆดูในวันนี้เลยนะคะ แล้วก็รวมถึง คุยกันในเรื่องของแกลบด้วยนะคะ เพื่อนๆที่สงสัยว่าแกลบเนี่ยควรจะหมักก่อนนำมาใช้หรือเปล่า หรือว่าแกลบดิบเนี่ยใช้ได้เลยไหมนะคะ วันนี้อิ๋วจะมา เล่าให้เพื่อนๆฟัง นิดนึงในประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ในกระสอบนี้คือแกลบดิบนะคะ สีมาจากโรงสีใหม่ๆนะคะ นี่ค่ะกระสอบนี้กระสอบละ10 บาทนะคะ ที่ยโสธรบ้านอิ๋วนี่อยู่ใกล้ๆโรงสีนะคะ คุณแม่เขาจะ กรอกใส่ถุงมาส่งให้ครั้งละ10 กระสอบนะคะ พอหมดแล้วก็สั่ง พอหมดแล้วก็สั่งนะคะ อิ๋วจะไม่ได้หมักเลยนะคะ เอาออกมาจากโรงสีก็จะใช้อย่างนี้สภาพอย่างนี้เลยนะคะ เมื่อก่อนนี้ต้องขออนุญาตเล่าความจริงให้ฟังนิดหนึ่งเมื่อก่อน เมื่อ9หรือ10 ปีที่แล้วนะคะ ที่เริ่มทำเกษตรใหม่ๆนะคะ ไม่มีความรู้นะคะ ก็เห็นใน YouTube เขามีสอนเรื่องการใช้แกลบผสมแล้วก็ปลูกเนี่ยค่ะ ต้องยอมรับเลยว่าช่วงนั้นนี่ล้มลุกคลุกคลานมากๆนะคะ เจอปัญหาเพราะว่าเราไม่รู้ เราทำตามนั่นแหละ แต่ว่าเราขาดประสบการณ์นะคะ ผู้รู้ท่านก็บอกมา บอกไปตามสเต็ปอะค่ะ แล้วเราก็ทำตาม แต่ว่าเราขาดประสบการณ์เราเลยไม่รู้ว่าเพราะอะไร จะแก้ไขยังไงนะคะ คือเพื่อนๆแกลบเนี่ย เขา ร่วนซุย ดีมากๆ ถ้าผสมดินนะคะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าตัวนี้เขาจะย่อยสลายตัวเองได้ยากมากนะคะ เขาจะอาศัยไนโตรเจนจาก พืช จากอากาศ จากปุ๋ยนะคะ ไปย่อยสลายตัวของเขานะคะ ใช้เวลานานมากกว่าเขาจะย่อยสลาย คนอื่น ผู้รู้ทั้งหลายก็เลยแนะนำให้ต้องหมักก่อนนะคะ หมักให้เขาเป็นแกลบเก่าก่อนเราถึงจะนำมาใช้นะคะ อย่างนั้นอ่ะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะคะ แต่กรณีอย่างของอิ๋วเนี่ย ใช้ในงานสวนเยอะมากนะคะทำแปลงไว้ 20-30 แปลง ไม่มีเวลามานั่งหมักนะคะ อิ๋วใช้อย่างนี้ค่ะพี่เพื่อนมีเทคนิคนิดนึงนะคะเดี๋ยวอิ๋วจะให้ดูเลยนะคะ อันนี้คือปลูกผักบุ้งไปรอบหนึ่งแล้ว โดยแกลบดิบนะคะ อิ๋วทำยังไงนะคะเพื่อนๆนี่ดูนะคะ ตรงนี้มันกลายเป็นแกลบเก่าไปแล้ว คือเป็นการหมักไปโดย โดยปริยาย โดยธรรมชาติ แต่อิ๋วดูให้ดูข้างล่างลึกๆนะคะ พอดี แปลงอิฐบล็อกของอิ๋วเนี่ยค่ะ เอามาตั้งนะคะ ในระดับพื้นดินเพื่อนๆนี่พื้นดินธรรมดาอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ขุดลงเลยนะคะ ก็คือเอามาตั้งเสร็จพื้นดินข้างล่างนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งไปทำอะไรกับเขาเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอิ๋วขุดให้ดูนะคะ ข้างล่างก็คือเป็นดิน พื้นดินที่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ขาวๆเห็นไหมคะ ระดับเดียวกันเลยกับพวกนี้นะคะ อิ๋วทำยังไงนะคะ แกลบตัวนี้ก็คือแกลบดิบในกระสอบนะคะ ในเนี้ยใช้ทั้งหมด2กระสอบ พอตั้งอิฐบล็อกขึ้นเสร็จแล้วอิ๋วเอาเทลงไปเลย2กระสอบหนาๆเลยนะคะเพื่อนๆ แกลบดิบเราล้วนๆนี่แหละ ใส่ลงไปหนาๆเลย ถ้าเพื่อนๆมีใบไม้แห้ง มีใบไผ่ยิ่งดีนะคะ ใบไผ่ใบก้ามปูใบไม้อะไรก็ได้ค่ะเล็กๆที่มันนั่นถ้ามันเป็น ใบไม้สดหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆมีเลยนะคะ รองใต้พื้นก่อนก็ได้ ในกรณีที่เพื่อนๆไม่เป็นดินทรายแบบของอิ๋วนะคะ อาจจะเป็นหินลูกรังเป็นอะไรเงี้ยที่แบบพื้นที่ที่ไม่เหมาะกับการเพาะปลูกอะค่ะ เพื่อนๆใช้ใบไม้รองก่อนก็ได้นะคะ ใบไม้แห้งใบไม้สด หรือเศษหญ้าเศษ อะไรวัชพืชทั้งหลายในสวนเราเนี่ยค่ะรองลงไปชั้นหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เอาแกลบใส่ ความยาว6อิฐบล็อกเนี่ยใช้ทั้งหมด6กระสอบนะคะ เทลงไปหนาๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเอาปุ๋ยคอก1กระสอบ1กระสอบปุ๋ยเท่านี้ค่ะ จะไม่ว่าจะเป็นมูลวัวมูลควายมูลเป็ดมูลไก่มูลหมูอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะโรยลงไปเป็นทับหน้า โดยที่ไม่ต้องผสมนะคะเพื่อนๆของอิ๋วนี่คือไม่ผสมเลยอิ๋วทำแบบคนขี้เกียจเลยอะค่ะ ก็คือข้างล่างมันเป็นดินทรายอยู่แล้วเนาะแล้วก็อิ๋วก็ เอาใบไผ่ที่สวนข้างในของอิ๋วมีใบไผ่เยอะคุณยายขนออกมานะคะ ใส่ใบไผ่ไปชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาแกลบดิบใส่ลงไป2กระสอบเกลี่ยให้ทั่วมันก็จะขึ้นกับเต็มนะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้ก็ใช้ขุดเอาดินเนี่ยแหละค่ะ หน้าดินของเราข้างๆเนี่ยแหละค่ะตรงไหนที่มันสูงหน่อยก็โกยมาใส่นะคะ ก็จะเป็นใบไม้แห้ง แกลบแล้วก็ ปุ๋ยคอกนะคะ บนสุดอิ๋วจะใช้เป็นหน้าดินนะคะ ใส่ไปเลย3 1 2 3 4นะมันจะเต็มอิฐบล็อกพอดีเลยนะคะ แล้วก็ทำการปลูกได้เลย จะหว่านเม็ดอะไรก็หว่านลงไปนะคะ ข้างบนสุดมันเป็นดินเนาะ เวลาเรารดน้ำเพื่อนๆ เวลาเรารดน้ำหรือให้ปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยอะไรอะไรก็แล้วแต่นะคะ เวลาเรารดน้ำปลูกผักปลูกอะไรของเราไปปกติเนี่ย พวกดินทรายนะคะ ดินทรายที่อยู่ข้างบนที่เราเอาไว้ข้างบนเนี่ยค่ะ เขาจะค่อยๆโดนน้ำแล้วเขาก็จะค่อยๆซึมค่อยไหลลงไปนะคะทำไปทำมาข้างบนจะมีแต่แกลบเห็นไหมคะ เพื่อนๆเดี๋ยวดูใกล้ๆนี่นะคะ เห็นไหม ไอ้ดินที่ไว้หน้าสุดอะค่ะ ดินร่วนที่อยู่หน้าสุด พอเรารดน้ำบ่อยๆบ่อยๆเข้า จากข้างบนหน้าสุดเป็นดิน มันก็จะกลายเป็นแกลบนะคะ ไอ้ดินกับปุ๋ยคอกของเรามันจะซึมลงไปผสมปนเปกันเองเพื่อน โดยที่เราไม่ต้องพลิกไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะอิ๋วเลือกใช้ผักบุ้ง ผักบุ้งมันเป็นพืชที่แบบว่า20 กว่าวันก็จะเก็บผลผลิตได้แล้ว เพื่อนดูสภาพ จากที่เป็นแกลบดิบนะคะ เนี่ย เห็นไหมดึงออกมาเนี่ยค่ะ แกลบดิบมันจะเป็นสภาพมีทั้งดิน มีทั้งปุ๋ยคอก มีทั้งแกลบ มีทั้งใบไม้อยู่ในนี้ อันนี้มีรากผักบุ้งมีอะไรนะคะ อันนี้จะเป็นปุ๋ยหมักโดยอัตโนมัติไปเลยนะคะ เขาจะหมักด้วยตัวของเขาเอง เพื่อนดูอย่างนี้เลย เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือในอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะปลูกอะไรปลูกไปเถอะงามทั้งนั้นนะคะ ไม่ต้องถามสูตรเยอะแยะอะไรกับอิ๋วเยอะแยะเลย เพราะว่ามันสามารถปลูกได้งามทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะพาเดินดูว่าอิ๋วปลูกอะไรไปบ้างนะคะ แต่นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีอย่างนี้ อย่างอิ๋วเพิ่งเอาผักชีใบเลื่อยมาลงใหม่ๆนะคะ ตอนนั้นแกลบมันยังเป็นแกลบดิบอย่างนี้อยู่นะคะ เขาดึงไนโตรเจนจากใบผักชีใบเลื่อยไปย่อยสลายตัวเขานะคะอิ๋วให้ปุ๋ยไม่เพียงพอเขาจะเหลืองอย่างนี้ค่ะอิ๋วเห็นสภาพเขาเหลืองแล้วอิ๋วเอายูเรียมาโรยเพิ่ม เพราะว่าบางทีปุ๋ยคอกไนโตรเจนไม่พอนะคะเขาก็จะเริ่มเขียวขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหานะคะ กรณีที่เพื่อนๆใช้แกลบดิบนะคะ เขาดึงไนโตรเจนไปย่อยสลายตัวเขานะคะ เขาไปมาแย่งไนโตรเจนจากพืชนะคะทำให้ใบพืชของเราเหลืองนะคะอิ๋วแก้ไขโดยการเอายูเรียเม็ดขาวๆค่ะโรยแล้วก็รดน้ำให้ตัวปุ๋ยละลายไปเลยนะคะ และพืชของเรามันจะตอบสนองนะคะ เขาก็จะเริ่มเขียวขึ้นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือผักชีใบเลื่อยนะคะ แต่ไอตัวกุยช่ายหรือผักแป้นนะคะ ไม่มีปัญหาเพื่อนๆปลูกแกลบดิบแบบอิ๋วได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ สูตรเดียวกันหมดเลยนะคะ อันนี้ค่ะ แปลงยาวไปนู่นเป็นกุยช่ายทั้งหมดนะคะ ที่เห็นได้ชัดที่แบบงามตอบสนองกับแกลบดิบของอิ๋วมากก็คือเจ้าผักบุ้งเนี่ยค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆปลูกไปก่อนนะคะ ปลูกให้เขางามอย่างนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพอแกลบเราเปลี่ยนสีเป็นแกลบหมักไปแล้วทีนี้เพื่อนๆอยากจะปลูกพืชตัวไหนลงไปได้เลย รับรองไม่มีปัญหานะคะ พอเก็บผลผลิตได้แล้วก็เอาปูนขาวโรยนะคะ ในช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เชื้อโรคจะเยอะนิดนึงเพื่อนๆใช้ปูนขาวโรยไปก่อน แล้วก็ตากดินเราไปสัก 4-5 แดดไปก่อนนะคะ เพื่อนๆค่อยลงปลูกอย่างอื่นนะคะ เนี่ยค่ะนี่เห็นไหมคะ อันนี้คือปลูกยาวไปนู่นเลยไอ้แปลงเดียวกันกับกุ้ยช่ายที่พาดูฝั่งนู้นนะคะ อันนี้เป็นแปลงสะระแหน่ สะระแหน่อิ๋วเพิ่งเอาดินร่วนมา มาโรยหน้าเขาเพิ่มให้ทีแรกก็ปลูกแกบๆเหมือนกันนะคะ อันนี้แปลงนี้ก็เพิ่งรื้อไปนะคะเนี่ยค่ะอิ๋วโรยปูนขาวเห็นไหมคะยังมีขาวเป็นหย่อมๆเอาโรยตากแดดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพลิกกองหน่อยแล้วก็จะเอาแกลบดิบมาผสมใหม่ทำใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะเอาให้เต็มที่มันยุบลงไปก็คือการที่แบบใบไม้ก็เราย่อยสลายอะค่ะใบไม้ที่เอารองพื้นมันย่อยสลายมันก็ค่อยยุบลงนะคะเพื่อนเวลาเราจะปลูกใหม่เราตากแดดไว้ก่อนแล้วเราก็เพิ่มส่วนผสมที่บอกในตอนต้นเข้าไปใหม่นะคะมันก็จะได้เต็มนะคะเนี่ยแบบนี้อันนี้ตัวอย่างนี่คือเห็นได้ชัดนะคะก็คือเอาดินร่วนโปะหน้านะคะ ข้างล่างจะเป็นแกลบเป็นปุ๋ยคอกเป็นใบไม้แห้งนะคะนี่เพื่อนๆเห็นอันนี้อิ๋วโรยคะน้ากำลังขึ้นหลอมแหลมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกแปลงเลยสูตรเดียวกันเพื่อนๆสามารถทำตามอยู่ได้นะคะคือพิสูจน์แล้วว่าสามารถทำได้จริงนะคะแต่ว่า ปัญหานิดนึงในหน้าฝนเนี่ยก็คือมันจะปลูกยากสักหน่อยนะคะ ก็พวกมืออาชีพเขาจะเร่งทำกันนะคะเพราะว่าปลูกอะไรไปก็จะได้ขายทั้งหมดเลยช่วงนี้นะคะผักจะเป็นราคาเพราะว่าเราจะปลูกยากมากนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะคะ สำหรับเกษตรข้างบ้านของ อิ๋วชวนปลูกนะคะ วันนี้นำเสนอเรื่องการผสมดินแล้วก็เรื่องของคุยกันเรื่องของแกลบดิบนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ